สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันวันนี้นะครับผมมีกุ้งถังพริกหม่าล่าเผ็ดนรกแตกนะครับผม
โอ้โห
เข้มข้นมากนะฮะ
ความยาวของชื่อนี่คือแบบว่าทำให้ผมแบบ
ลิ้นพัน
ลิ้นพันเลย <laughs> เผ็ดแทนเลยตอนเนี้ย
<laughs> เผ็ดแน่นอนคุณผู้ชมเข้มข้นนะครับผมหม่าล่าของเราวันนี้นะใส่ไปเยอะมากนะครับผม
โอ้โหนี่พี่เกมทำเข้มมากรสจัดแน่เลยเนี่ย
กุ้งถัง พริก หม่าล่านะครับผม
<laughs> จำชื่อไม่ได้ ไม่มีข้าวโพดนะพี่เกมวันเนี้ย
วันนี้ไม่มีข้าวโพดครับผมกุ้งล้วนๆเลยนะคุณผู้ชม
โอ้โห
ลุยครับ
ผมขอจูบน้ำซอสก่อนเลยนะ
จูบเลยครับผม
โอ้ นัว
สายหม่าล่า สายกุ้งนะครับผมไม่ควรพลาดเมนูนี้นะฮะ
เป็นเดือดเลยครับวันนี้ โอ้โหคุณผู้ชม โอ้โห
วันนี้เราจะเปื้อนไปด้วยกัน
กุ้งสไปซี่เลยเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> เผ็ดมาก โห จิ้มไปแค่ทีเดียว <laughs> เผ็ดขึ้นเลยอ่ะ
หม่าล่าห่อใหญ่ห่อหนึ่งอ่ะ
เนาะ แดงๆอ่ะคุณผู้ชม
จุ่มพริกไปครับผม นั่น
สะอึกเลย น้ำตาอะไร
สมชื่อไหมล่ะ
สมชื่อ
<laughs>
นี่แหละแซ่บดี
ไม่งั้นไม่แซ่บคุณผู้ชมไม่เด็ด
ได้แล้ว
กุ้งถังมันต้องรสจัดจ้าน เผ็ดแซ่บนัว
เข้มข้นเลย ผมนึกว่าพริกเผาเป็นก้อนๆเลย
ใส่น้ำพริกเผาขวดหนึ่ง
นี่คือผลลัพธ์ของการไม่หวงเครื่องคุณผู้ชม ออกมาเด็ด
กระปุกหนึ่ง
นี่กระปุกนึงเลยเหรอ
มันจะไม่ งั้นมันจะไม่เข้มข้นอย่างนี้คุณผู้ชม มันต้องเข้มข้นแบบนี้ติดกับตัวกุ้งอย่างนี้เลย แต่อย่าให้เข้าตาแล้วกัน
กุ้งทำอ่ะ โอ้ย
ช่วงนี้จะกินกุ้งบ่อยหน่อยนะคุณผู้ชม
ใช่
ผมก็ติดการตกกุ้งบ่อยมากเลยวันนี้
พี่เกมชอบแล้วตอนนี้
เมื่อคืนก็ไป
นี่นะ
แต่เขาเปิดบ่อแค่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไง ดีละไม่งั้นก็ไปทุกคืนเนี้ย
เหมากุ้งหมดบ่อทุกคืนนะ
ใช่
โอ้ซอสอยู่ข้างหลังอ่ะพี่เกม
ซอสอยู่ข้างหลังไง เนี่ยเต็มเลยคุณผู้ชม จิ้มครับผม
หยุดไม่ได้ <laughs> ยิ่งหยุดยิ่งเผ็ดเลยอ่ะ
มาล่าเนาะ
ใช่ต้องกินเรื่อยๆอ่ะ เผ็ดแบบเผ็ดชาคุณผู้ชมเผ็ดชา นี่
แต่อย่าเย็นช้าก็พอ
เพราะว่าถ้าเย็นชาเดี๋ยวเขาก็จากไป
ทุเรียนที่เราแกะเมื่อวาน ยังไม่ได้กินเลยนะ
เหรอ
กะไว้ทำน้ำกะทิแต่หามะพร้าวไม่ได้อะ
อ๋อ
<laughs> หามะพร้าวไม่ได้ไม่ได้ไปในเมืองคุณผู้ชมก็เลยแบบรอก่อนแช่ในตู้เย็นไว้
อาจจะหวานขึ้นนะ เกี่ยวไหมจะเรีย
น้ำหมดแล้วนอน เห็ดมาล่าแล้วตอนนี้ แล้วก็พริกผงอีกครึ่งอันนี้
โอ้โห มันเผ็ดขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชม
พริกผงหม่าล่าไอ้ อะไรอะน้ำพริกเผา
ครบสูตร อร่อยจนติดปาก
ต้องอร่อยจนติดใจสิ
ติดปากด้วยติดใจด้วย
หู ผู้ชม ดูซอส ซอสไม่อั้นเลยอ่ะ
สุดยอด เอาออกนิดนึง อันนี้แบบ สไตล์แบบจีนๆเลยเนี่ยพี่เกม เขาใส่พริกเยอะๆอย่างเงี้ย ใช่
ผมก็ลูกครึ่งจีนนะ
แต่แรกเกาหลีไม่ใช่
เกาหลีด้วย
เปลี่ยนเร็วยัง
เกาหลีจีนไทยอ่ะ
โอ้โห
แต่นนนี่ นอกสายคุณผู้ชมนอกตระกูล
ผมเป็นเด็กบ้านๆครับผม
เขาไม่รับ เป็น ไม่รับเข้าตระกูล
เป็นเด็กกับโปโลครับ
เนี่ยกระโปรงโลคนหนึ่ง
สุดหล่อ
ชอบนอกลู่นอกทาง เขาเลยไม่นับเข้าตระกูลครับ
เดือดสุดหล่อไง คือหล่อกว่าคนอื่นที่อยู่ในตระกูล ออกมาเป็นอีกแขนงหนึ่งเลย
กลายเป็น มา ข้ามพูดดีกว่า
พี่เกมทำไมไม่ลดเลยอ่ะ
อะไรไม่ลด
เนี่ยกุ้งอ่ะไม่ลดเลย
ไม่ลดได้ไงมือกอง
ซอสก็ไม่ลดอ่ะ
ไม่ติดกองมือคึก
โอ้โห
กุ้งตั้ง1.5 กิโลนะครับมันจะเอาลดฟุบๆได้ไง
แก้เผ็ดตอนนี้แก้เผ็ดอ่ะ ตอนนี้ ร้อนปาก ร้อนขาด้วย <laughs> หยุดไปขาคุณผู้ชม ปาดครับปาดซอส
แซ่บคัก แซ่บคักแซ่บนัว ถ้าได้ปูม้าอีกนะ
อ๋อ
ใส่หอย
ข้าวโพดต้องข้าวโพด
ใส่หอยอีกนะหอยอะไรนะ
มาจับ
หอยกาบมันอันนี้เกิน เรียบร้อยเกินนี่
หอยกาบหรือหอยกาบหรือเรียบร้อย
เรียบร้อยเกิน
ต้องหอยหยาบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนาะ เข้มทุกหยดอะน้ำซอส
ขอจะจูบนิ้ว กินไปเหมือน มีกลิ่นของมาม่าเลยนะ รสมาม่าพริกมาม่า
คล้ายๆนะ
เพราะว่าเราใส่ออริกาโน่เข้าไปคุณผู้ชม
อ๋อมันเป็นผงออริกาโน่
ไม่ใช่ผงออริกาโน่เป็นออริกาโน่ที่
อยู่ในซองมาม่า
ไม่ใช่
คือยังไง
พี่ซื้อมาเป็นแบบกระปุกอะออริกาโน่ ใส่ไปมันเลยหอม
นี่คือระดับเชฟใหญ่แล้วตอนนี้
แน่นอนแล้ว แต่วันนี้ไม่ได้ใส่เนยใส่กระเทียมใส่อะไรนะ
แล้วทำไมมันข้นอย่าง
เอาแน่นอนสิ
ข้นเพราะหม่าล่าเหรอ หรือว่าพริกเผา
ไม่บอก คือวันนี้นมสด ก็ไม่มีไม่ได้ใส่ถ้าไม่งั้นมันจะหอมนัวหอมเนยหอมอะไร
เนี่ยชายคนนี้ไม่สามารถลอกสูตรได้คุณผู้ชมเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มือผมเปื้อนอะไรเนี่ย
กระเทียมก็ไม่ใส่ ไม่ต้องเนยก็ไม่ได้ใส่
แต่ว่าใส่ใจ
ใส่ใจอย่างเดียว
ออกมาแซ่บ ช้อย
ใส่อย่างเดียวที่ไม่อยากเจอก็คือใส่ใจได้แค่มอง
แต่ว่าผมก็ไม่เห็นแค่มองเนี่ย ก็จับไม้จับมือตลอด
วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับผมมากิน กุ้งถัง
หม่าล่า
เผ็ด รสเข้มข้นนรกแตกนะครับผม
พูดไม่ถูกแล้ว
กุ้งถังหม่าล่าเผ็ดเข้มข้นนรกแตกนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับผมลิ้นแตกแล้วครับผมเผ็ดจนลิ้นชา ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมไม่พบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ผมกับน้อง ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ